โอ้ my god ตอนนี้ข้าศึกมันมาถึงปากประตูแล้วครับ อีเจมเข้าห้องน้ำไวๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเอากุญแจไขก่อนเลยค่ะ ต้องเป็นคนยังไงวะแม่งล็อกประตูขนาดนี้กะจะไม่ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเข้ากันเลยหรือยังไง ออกกำลังกายค่ะ เพิ่มกล้ามแขนนะคะโอ้สแกนใบหน้าอีกตายห่าละ ตัดรูปออกมาเลยค่ะ เอามาติดตรงหน้าเรานะคะ สแกนเปิ๊บได้ยัง AI เรียบร้อยค่ะ ดีนะ AI มันโง่แป๊บนึงนะคะ ตรงนี้มันมีกระดาษอยู่นะฮะ เราจะต้องเปิดตรงนี้ก่อนค่ะ มาล่อแมวเลย เจ้าเหมียวขอยืมกรงเล็บหน่อยค่ะอ่ะตรงนี้สแกนหรอ เดี๋ยวนะคะเอาหนึ่ง เราต้องย้ายรูปไว้ตรงนี้ด้านซ้าย โอเค ได้แล้วค่ะ ต่อไปสแกนนิ้วมืออีกตายห่าแล้ว เราจะต้องให้อีเจ้คนนี้ตบหน้านะคะ โอ้ยเจ็บก็เจ็บขี้ก็ปวดนะคะ <laughs> ทรมานเหลือเกินชีวิตคนเรา เอาเท้าค่ะสแกนเท้า แม่งอีเจนี่มันสุดยอดจริงๆนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ ยาถ่ายนะคะ โอเคทุกคน เตรียมตัวปิดจมูก โอ้โห my god กลิ่นตดทั่วคุ้งบ้านนะคะ โอ้โห ขี้เลย ไปถึงดวงจันทร์เลยไหมน่ะแล้วนะคะภารกิจของเราคือจะต้องคุ้มกันกษัตริย์นะคะ เวลาที่เขากินข้าวอยู่ ดูซิตรงนี้มีหนูอยู่นะคะ ไม่ได้เราจะปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะอ้าวมีโจรแอบอยู่ใต้โต๊ะอาหารนะคะ เราจะปล่อยไว้ไม่ได้นะคะเอากระดูกให้น้องหมาก่อนเลย ถึงกษัตริย์เขาจะดูโหดนะคะ แต่ว่าเขาก็รักหมารักแมวรักสัตว์นะคะอ้าวเราก็นึกว่าทหารที่ไหนได้เป็นหมาไซบีเรียน เอาไก่ให้น้องกินทั้งตัวเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ต้นไม้มันขยับแปลกๆนะคะ นี่มันโจรนี่มึงมาได้ยังไงล่ะเนี่ย มาตอนไหนวะ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันยิ้มแปลกๆว่ะคุ้มตัวมันก่อนนะคะ นี่เลยโอ้โห มันเอามีดเหน็บไว้ในเสื้อเต็มไปหมดเลยนะคะ กษัตริย์ถึงกับตกใจทีเดียว อุตส่าห์ไว้ใจนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอะไรอะเชือกอะไร โจรนี่ตายแล้วนี่เลยค่ะ พลังวิเศษของเราคือมีพลังยืดมือนะคะ จบยังวะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ มีเสียงอะไรมา โอ้ my god มันมาเป็นขโยงนี้เลยค่ะ สู้ไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าพวกเรานั้นฝึกมาอย่างโหด ไม่นะคะ ชีวิตของฉันจะมาตายที่ทะเลทรายหรือนี่ เราจะต้องเอากิ้งก่านะคะ มากินค่ะ เอาหินทุบกิ้งก่าไปเลยซึ่งขอโทษทีนะคะ ต่อมาเอาพริกนะฮะ เอาให้กิ้งก่ากินเลย นี่น้องพ่นไฟละ เอาไฟมาเผากิ้งก่าค่ะ นี่ แล้วก็อะไรอีกล่ะดามขาก่อนเลยนะคะ ดูเหมือนว่าขาฉันจะหักอะค่ะ นี่เลย เอาขันนะคะ มารอน้ำตากิ้งก่านะคะ เอาไว้กิน เป็นไงล่ะ สุดยอดไปเลยล่ะ แล้วก็เอานี่ไงผ้าเทปมาพันแผลเราก่อนนะคะ โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้ร่างกายฉันขาดน้ำและเกลือแร่มากเลยอ่ะ ฉันกำลังจะตายแล้วกินน้ำก่อนเลย แล้วก็อะไรกินข้าวนะคะ กินกิ้งก่าเผานะคะกินเข้าไปค่ะ เรียบร้อย อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พายุทะเลทรายกำลังมานะคะทำไงดีวะเนี่ย เอานี่ครูปิดตาก่อนเลยปิดปากนะคะ เดี๋ยวสำลัก แล้วก็เอาไม้ยันไว้ก่อน โอ้โห ทอร์นาโด my god อันนี้อะไรอ่ะ เอามาเผาเอาเดี๋ยวก่อน อ้าวหยิบไม่ทันนะโอเคหยิบใหม่ค่ะปึ๊บ แล้วก็เอาก้อนหินนะคะ ทุบเตาะไปเลยค่ะ นี่เลยทำให้แคลิคอปเตอร์เขาเห็นฟันนะคะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณคุณหมอค่ะช่วยทุกคนข้ามทางที่มีผู้รักษาประตูอยู่นะคะ ได้เลย ดูเหมือนว่าลูกเราจะร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ เอาจุ๊บเด็กอุดปากไปก่อนเลย ให้ลูกเราหลับให้ลูกเราเงียบก่อนนะคะ โอเคเข้าไป นี่ไงไอ้บนหุ่นยนต์ไอ้หุ่นยนต์อันตรายมันอยู่นี่มันมีน้ำอยู่นะคะ ให้สามีเราเช็ดน้ำก่อนนะคะ โอ้เป็นสามีที่ดีนะคะ บริการโอ้เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นๆอยู่เฉยๆโอเค หลบลำแสงได้ละ ต่อไปเอาค้อนผสมกับม็อบนะคะ นี่เลย ให้คุณปู่เขาก่อนเลยค่ะเขาเดินไม่ค่อยจะไหวละ ร่างกายเขานะคะ แก่อายุ 5,000 ปีแล้วค่ะ ต่อมานะคะอะไรอีกล่ะ อันนี้อะไรเอาผ้าคลุมนะคะปึ๊บให้ลูกเราค่ะกลายเป็นซูเปอร์แมนนะคะ อูอาอูอาไม่รู้จะบินทำไมนาฬิกาไปค่ะ เปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนนะคะ เรียบร้อย คือด่านนี้งงมากเลยมันเกี่ยวอะไรกันวะ เด็กบินได้อะไรอย่างงี้ป้าแล้วก็อะไรเอาแสงพระจันทร์นะคะ ใส่ชุดโกโกวาค่ะนี่เลยปิดตามันเอาผ้าปิดตามันค่ะ ไปเลยจังหวะนี้ด่านสุดท้ายนะคะ ให้สามีเราเป็นคนชกหน้าไปเลยค่ะ นี่ไอหุ่นยนต์ซ่านักใช่ไหมนี่เรียบร้อยนี่เราได้เงินรางวัลปะเนี่ยผ่านประตูมาได้ขนาดนี้ โอ้ my god แม่เรากำลังมาบ้านนะคะ แล้วสภาพบ้านคือรกเวอร์ แล้วคือพาแฟนมาฉลองวันเกิดด้วยสิ ตายแล้วแม่เราก็บอกว่าห้ามมีแฟนนะคะ ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนา อายุก็30 ปีเข้าไปละ โอเคต่อไปนะคะอะไรอีกล่ะ เอาแฟนไปแอบตรงหน้าต่างก่อนเลยนี่เลย มึงจะถ่ายรูปอะไรหนักหนาเนี่ย โอเคเช็ดหยากไย่ก่อนเลยค่ะแม่ไม่ได้กลับบ้านมา3 เดือนบ้านเน่ามากเลยค่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ เปิดตรงนี้นะคะเปิดเก๊ะมาฉีดดับกลิ่นก่อนเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ เอาผ้าที่ใส่แล้วเนี่ยไปใส่ในตู้เลยปุ๊บ แล้วก็ปิดไม่ให้เขาเห็นนะคะ เดี๋ยวโดนด่าอีก เอาเค้กให้น้องแมวกินก่อนเลย แมวเราก็ไม่ได้ให้อาหารน้องด้วยสิ ถ้าแบบนี้เราจะต้องลบรูปในโทรศัพท์ก่อนนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวแม่เราเห็นนะคะว่าเราถ่ายรูปกับแฟนโอ้อันนี้อะไรอะเกี่ยวอะไรกันโอเคลบนะคะ เป็นเกมที่แฟนเราชอบเล่นนะคะ เดี๋ยวแม่เรารู้ ต่อมาอะไรล่ะเปิดนี้ก่อนเลย ฝาดบ้านถูบ้านก่อนเลย บ้านเป็นขี้สนิมแล้วเนี่ยโอ้ my god ต่อไปเราจะต้องมาดูดซ่วมกันก่อนนะคะจึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บนี่แค่นี้ท่วมก็ไม่ตันแล้วค่ะส้วมไม่ตันแล้ว ปฏิทินนะคะ เราต้องลบก่อนที่เราเขียนเอาไว้นี่คือวันเกิดแฟนเรานะคะ ลบก่อนลบก่อนเดี๋ยวแม่เรารู้ไง โอ้แม่เรามาแล้ว นี่แม่กูเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมคอยาวโอ้ my god ตายแล้วแม่กูเป็นเอเลี่ยนเหรอเนี่ย เราจะมาปรับปรุงชีวิตเด็กคนนี้นะคะ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น และน้องหมาตัวนี้คือน่าสงสารมากเลย จะต้องมานั่งล้างจานนะคะ โอเค ให้หมาเขามีชีวิตชีวาบ้างให้น้องได้เล่นของเล่นบ้าง โอเค เรามีเครื่องซักผ้าแล้วนะคะ ถึง2ตู้กันเลยไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะ ถ้ามึงชอบผู้หญิงนะมึงก็ไปกับผู้หญิงเลยค่ะอยู่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร อัปเกรดบ้านให้หมดเลยนะคะนี่เลยอัปเกรดคุณแม่นะคะอุ้ยเดี๋ยวก่อนคุณแม่เรากลายเป็นสาวแล้วมีผู้ชายมาขอแต่งงาน ตายแล้วค่ะ คุณแม่เลี้ยงลูกให้โตก่อนเถอะแล้วค่อยมีสามีใหม่นะคะ โอเค เรียบร้อย โอ้ตายแล้วดูเหมือนว่าข้างล่างจะมีการฆาตกรรมอยู่นะคะ เราจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะเอาแป๊บเหล็กนะคะ มาทำเป็นสะพานเลยค่ะราวตากผ้าขอยืมหน่อยนะคะพี่ อันนี้พัดลมนะคะพัดลม แล้วก็ไรเสาไฟนะคะปึ๊บเอาไปเลยต้นไม้ ถังขยะไม่ได้มีไว้ทิ้งถังขยะอย่างเดียว สามารถเอาไปเป็นสะพานได้ พระจันทร์ค่ะ มือเจ๊เขาก็ยาวนะคะ สามารถยื่นไปหยิบได้ โอเค ประตูค่ะ ประตูมาทำเป็นสะพานนะคะ แล้วก็อะไรเปิดหน้าต่างก่อนนะฮะ เอาแอร์มาเลยค่ะ แอร์กี่นะคะ แอร์กี่ แล้วก็เอานี่เลยก้อนเมฆใส่เข้าไปนะคะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาก้อนเมฆใส่ไปทำไมอ่ะกล้วยกล้วยให้หมาปุ๊บ อุ้ยหมาลื่นตายแล้วไหนๆหมาตายแล้วก็มาเป็นสะพานเลยนะคะ อุ้ยเดี๋ยวก่อนคนร้ายมันเดินมานี่แล้วว่าทำไง มันจะมาเฉือนหัวใจฉันหรือเปล่า ไม่เจ๊อย่ามโนเนี่ยค่ะ เอากระถางตีหัวไปเลยจบนะคะ โอ้เราเนี่ยก็ฉลาดเหมือนกันนะคะเนี่ย ช่วยผู้หญิงหายใจในใต้น้ำนะคะ เพื่อแอบผู้ชายคนนี้เขาจะชวนฉันไปกินข้าวแต่ฉันไม่อยากไปไง มันเป็นผู้ชายทะลึ่งโอเคเอานี่มาหายใจก่อนเลยค่ะนี้เลย แอบไว้ในใต้น้ำก่อนนะคะ อย่าไปบอกมันนะคะเดี๋ยวมันรู้ ฉันไม่ชอบมันมันโรคจิตตาแล้วก็อะไรผ้าคลุมคลุมหน้าไปเลยค่ะนี้เลยอ่ะโผล่ขึ้นมาหายใจก่อนค่ะ ระหว่างที่ผ้าคลุมหน้ามันอยู่นะฮะต่อไปอะไรอ่ะนกเลยค่ะผายปากนกนะคะโอ้โหกูสงสารนกมาก <laughs> อีเจนี่มึงโหดเกินนะคะ ต่อมาอะไรอีกล่ะแป๊บหนึ่งนะเอาแว่นนี่ไงปึ๊บแว่นตากันน้ำนะคะ เอามาหายใจด้วย ปิดไฟค่ะ ระหว่างนี้ก็เผยอหน้าขึ้นมาหายใจก่อนค่ะเดี๋ยวตายนะคะ อันนี้อะไรอ่ะฟองสบู่เหรอเอามาทำได้ปะเนี่ยเอาฟึบมาหายใจในขวดไปเลยค่ะโอ้รอดอยู่รอดอยู่ค่ะรอดอยู่ค่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะปิดไฟแล้วอะไรแล้วเอาต่อไปนะคะเป็ดนะคะ เอามาหายใจเลยค่ะโชคดีที่ยังมีเป็ดลอยน้ำอยู่โอเค ดูเหมือนว่ามันจะไปแล้วนะคะ โอ้ยโล่งอกไปทีรอดไปนะคะ วันนี้ หาเงินทั้งหมดเลยนะคะ ที่สามีมันซ่อนเอาไว้ตายแล้วมันไปติดอ่างนะคะ แล้วมันก็เอาเงินซ่อนฉันด้วย วันนี้แหละเป็นวันที่ฉันจะเลิกกับมันนะคะ ดูด้วยตรงนี้มีเงินแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีชีสอยู่พี่รับประกันว่าจะต้องเอาชีสให้หนูค่ะ โอ้เจ้าหนูขอบใจมากนะคะ ที่เอาเงินมาให้ฉัน ฉันจะเลี้ยงแกแทนผัวค่ะฉันค่ะบอกเลย ผัวฉันเนี่ยเลี้ยงไปโอ้ my god มันเอาเงินมาติดตรงนี้ตรงตามผนังเต็มไปหมดเลยนะคะ ผัวเรานี่มันแสบจริงๆนะคะเนี่ยเอาค้อนทุบแจกันค่ะขนาดในแจกันดอกไม้มันก็เอาดอกมาเอ้ยมันเอาเงินมาแอบอีกนะคะ แล้วก็อะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้ไง ปืนยิงเงินนะคะมึงซื้อมาทำอะไรฮะเอามายิงให้สาวพริตตี้ใช่ไหมอ่ะดูตรงแอร์ก่อนค่ะ นี่เลยมันเอาเงินไปแอบในห้องแอร์นะคะ ช่องแอร์เขามีแต่ผีช่องแอร์อันนี้เงินช่องแอร์เลิศไปเลยอ่ะมีเงินอยู่ตรงนี้โอ้ตายแล้ว มันมีตู้เซฟใต้ดินอยู่นะคะ เอากุญแจมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ มันเอาเงินรัดตัวไปเลยอะมันกลัวว่าฉันจะเอานะคะเอากุญแจปุ๊บนี่โอ้โห เงินข้างใต้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะในรูปนี้นั่นไงมันเอาไปแอบอ่ะต่อไปประตูเปิดได้ไหมคะในห้องส้วมได้ปุ๊บปุ๊บดึงเข้ามาเลยค่ะโอ้ my god เงินทั้งนั้นเลย ดีนะขี้ไม่ติดมานะคะ แล้วก็อะไรเอานี่เลย เอากระจกนะคะเอากระจกมากรีดหมอนไปเลย โอ้โห มันเอาเงินไปซ่อนในหมอน จิตใจแกเนี่ยมาทำด้วยอะไรฮะ กับข้าวก็จะต้องทำให้กินทุกวันทำไมแกถึงไม่เอาเงินให้ฉันล่ะคะ ฉันรับไม่ได้ฉันเจ็บปวดหัวใจนะฮะ ในฝาโถขี้มันก็ไปแอบนะคะทำไมจิตใจแกทำกับฉันแบบนี้ เงินนะคะ นี่เลยเตะออกนอกบ้านไปเลย หาขยะและทิ้งลงถังขยะที่ตรงกันนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาฝึกวินัยในการแยกขยะกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นใส่ดอกไม้แห้งนะคะ เลิศ อันนี้จะเป็นขยะเปียก อันนี้ขยะเปียกนะคะ อันนี้ใส่ขวดเปล่าวะ เทน้ำทิ้งก่อนเลย ก่อนเราจะเอาขวดไปใส่ถังขยะ เราจะต้องเทน้ำทิ้งก่อนนะคะ เลิศ เอามากระป๋อง กระป๋องปุ๊บใส่ไปเลยค่ะ อันนี้อะไร เครื่องชงกาแฟนะคะ กดๆ มันออกมาค่ะ เป็นขยะเปียกนะคะ โอเค ถ้าเราเอาไปขัดผิวก็ได้นะเว้ย กากกาแฟน่ะ มันเลิศอยู่นะ ต่อมานะคะ ในนี้อะไร ขวดนะคะ เดี๋ยวก่อน ขวดนี้ใช่ปะ โอเค ใช่ด้วย ความจำยังดีอยู่ โอ้โห ตายแล้วนี่มันเลหมดอายุแล้วนี่ กลิ่นเหม็นชึ่งเลยนะคะ น่าจะเป็นขยะเปียกแหละ หมดยัง หมดแล้วนะคะ โอ้ ตายแล้ว กินแล้วก็ซุกเอาไว้ใต้นี้เต็มไปหมดเลย เน่าหมดแล้วเนี่ย อันนี้กล่องกระดาษจึ๊บ ใส่ตรงกลางนะคะ กล่องกระดาษเนี่ย แล้วก็อะไรข้างนอกอีก โอ้ ข้างนอกกิ่งไม้ ทิ้งช่องกิ่งไม้ค่ะ แล้วก็อะไรอีกล่ะ หมดหรือยังอ่ะ อ๋อ เศษแก้วเหรอ เศษแก้วทิ้งไหนล่ะ เอาทิ้งได้ปะวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ปะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เศษแก้วทิ้งนี่ปุ๊บ เรียบร้อยค่ะ เลิศ ช่วยครอบครัวนี้จากความหนาวนะคะ โอ้ อากาศหนาวมากเลย เราจะต้องให้ใครดี อัปเกรดให้เด็กคนนี้ อ้าว แล้วทำไมกลายเป็นหมาล่ะ อยู่ดีๆ เด็กก็กลายเป็นหมานะคะ อ้าว แล้วหมาก็กลายเป็นเด็ก งงไปหมดค่ะ อัปเกรดบ้านก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบในบ้านละ ไปหลบอยู่ในบ้าน อากาศมันหนาวเกินนะคะ ซื้อเสื้อกันหนาวให้คุณลุงแบบอย่างดีเลยนะคะ เอาไฟค่ะ ปุ๊บ นี่เลยค่ะ ละลายบ่อน้ำปุ๊บ ละลายคุณยายค่ะ เออ คุณยายหายดีละปุ๊บ กินชาร้อนๆ ก่อนนะคะคุณยาย เอาเงินให้แมวค่ะ โอ้ แมวกล้ามใหญ่มากเลย แล้วก็เอาแมวขุดปุ๊บ นี่ เราได้รถมาคันหนึ่งนะคะ อัปเกรดรถสักหน่อย กลายเป็นรถซาเล้งที่มีคุณภาพนะคะ เลิศเลิศ ช่วยผู้หญิงหนีโดยการสร้างบันไดนะคะ โอ้ ตายแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าเสือเนี่ยมันจะหลับอยู่นะคะ ในโอกาสนี้แหละ เราจะต้องให้เธอขึ้นมาอย่างปลอดภัยค่ะ ปลาในน้ำนะคะ แล้วก็สาหร่ายนะคะ ปลานี่เขาเป็นปลาที่ดีจริงๆ นะคะ เสียสละนะคะชีวิตเลย ไม้เท้าคุณลุงนะคะ ขอบคุณมากค่ะคุณลุง ค้อน ร่มของคุณผู้หญิงนะคะ พวกคุณนี่เป็นคนดีจริงๆ นะคะเนี่ย โอ้โห เสียสละอาหารให้เราด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ค้อนมันจะต้องทุบตรงนี้ก่อนไม่ใช่หรอ อ้าว ผิด เอาใหม่นะคะ โอเค ค้อนมันจะต้องทุบตรงนี้ก่อนนะคะ โอเค เอาอิฐมาปะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็เอาค้อนมาเลยค่ะ แล้วก็อีกละอาหาร จึ๊บ เรียบร้อยค่ะ หมดยังวะ แล้วก็เข็มขัดลุงคนนี้ โอเค เอามาค่ะ แล้วก็ผมปังปอน โอ้โห ตายแล้ว ผมสามเส้น มีนกอยู่นะคะ นกทำลายปุ๊บ อ๋อ นี่ไง เจาะต้นไม้ ตึ๊ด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  นี่ เป็นยังไง ขอบใจมากจ้ะเจ้านก นี่เลยค่ะ รอดยังวะ ยังไม่รอดอีกเหรอ กระดูกตรงเสือนะคะ ปุ๊บ ปีนขึ้นไปเลยลูก เออ เรียบร้อยค่ะ รอดยัง น่าจะรอดแล้วนะคะ ทีหลังอย่าลงไปนะคะ พิเรนทร์สุดๆ